สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พามาทำผัดผักแม้วนะคะหรือว่ามะระหวานค่ะเริ่มต้นจากการเตรียมวัตถุดิบนะคะปอกเปลือกหั่นฝักแม้วออกมานะคะเป็นแว่นๆค่ะเพื่อที่จะเตรียมนะคะในการผัดค่ะจากนั้นเราก็มาตั้งกระเตานะคะใส่น้ำมันเล็กน้อยอันนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะใส่พริกขั่วนะคะเพื่อให้พริกมีความหอมนั่นเองค่ะและเราก็เติมน้ำลงไปค่ะแล้วก็ใส่ไข่ค่ะคนไข่ให้แตกนะคะอยากได้ให้ไข่แตกประมาณไหนเราก็ยีให้มันพอดีพอดีค่ะจากนั้นเราก็เติมผักแม้วลงไปค่ะการเติมผักแม้วลงไปเสร็จคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะใส่ในส่วนของซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนะคะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วเราก็ผัดนะคะให้เข้ากันค่ะเมื่อเข้ากันเสร็จแล้วค่ะเราก็เติมน้ำนะคะประมาณครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆทุกคนเพื่อจะทำให้ผักแม้วเนี่ยสุกนั่นเองค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะพอเติมน้ำลงไปเราก็ผัดเข้านะคะให้น้ำกับในส่วนของผักแม้วเข้ากันแล้วเราก็ปิดฝาค่ะเมื่อปิดฝาให้น้ำมันแห้งงวดพอดีแล้วเราก็มาชิมรสอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมตามใจชอบนะคะรสนี้ก็จะออกนะคะเค็มหวานนะคะเล็กน้อยนะคะก็รสชาตินัวอร่อยค่ะนี่ก็เป็นผักแม้วค่ะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคนหอมๆนะคะเผ็ดแปร่มๆนะคะเพราะบ้านนี้ชอบกินพริกนะคะทุกเมนูก็จะต้องใส่พริกเข้าไปด้วยค่ะการใส่ในส่วนของพริกแห้งจะทำให้อาหารหอมอร่อยค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ